สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมมีหลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามเข้ามานะครับว่าเวลาตีจังหวะหมอลำเนี่ยทำไมมือกลองหมอลำชอบใช้มืออย่างนี้ อ่าเห็นไหมซึ่งปกติเป็นไงครับปกติเราจะไขว้มือแบบนี้ถูกไหมขวาซ้ายแบบดูเหมือนเป็นตัว X กากบาทอย่างนี้ อ่าแล้วเวลาตีหมอลำทำไมมาตีอย่างนี้นะครับผมสาเหตุเลยสาเหตุนะครับ เวลาเราตีจังหวะหมอลำนะผมจะตีให้ดูก่อน สังเกตไหมครับว่ามันจะมีเสียงสแนร์โต๊ะตึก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 โต๊ะถ้าเราตีแบบไขว้มือนะ สังเกตไหมครับว่า มือขวามันจะมาชนกับมือซ้ายอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยเพราะว่ามันอยู่ใน จุดที่มันเป็นอย่างนี้พอดี เห็นไหมครับโป๊ะโป๊ะมาอย่างเงี้ยมันจะไขว้กันมันแตกต่างจากการตีแบบทั่วๆไปว่ามือเนี่ยเห็นไหมครับถ้าตีแบบธรรมดาเนี่ยมือมันจะอยู่ห่างกันหน่อย โอกาสที่มันจะชนกันเนี่ยมันก็น้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็เลยตีแบบนี้เพื่อให้มือมันเนี่ยไม่ชนกันนั่นเองนะครับผม อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเหมือนกันนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็จะไม่ตีโดยใช้มือขวา ตีคาเบลนะเขาก็จะเอาคาเบลมาไว้ข้างซ้ายก็มีเหมือนกันนะครับผมเป็นอย่างนี้นะ ก๊อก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  อย่างนี้ก็มีแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็มา บอกมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าทำไมเขาถึง ตี แบบไม่ไขว้มือเวลาตีจังหวะหมอลำนะคงคลายข้อสงสัยให้กับหลายๆคนที่กำลังสงสัยอยู่นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ